อันเดียว
อร่อยไหมลูก วันนี้กินอะไรครับ
อร่อย แต่คำนี้ จนย่างลืมกินหมด พี่จีเลยซื้อมาให้เล่นใหม่
อืม ใช่ไหม เต็นกินอะไรไปเมื่อเช้าเนี้ย
ไม่กิน
กินอะไร
ไม่กินข้าวซาลาเปา
กินอะไรนะ
แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นแฮมชีส
เปลี่ยนได้ยังไงก็เมื่อคืนเราไปซื้อเป็นซาลาเปา ตอนเช้าจะกินแฮมชีส แล้วก็มาแย่งพี่ลินใช่ไหม ใช่ไหมไหนดูพุงหน่อยซิพุงใหญ่ไหม ไหนดูพุงหน่อย ยกพุงให้ดูหน่อยเร็ว พุงใหญ่ไหมเนี่ย <laughs> ขอดูหน่อยพุงใหญ่ไหม กินแฮมชีสของพี่ลินไปตั้งสองอันน่ะเดี๋ยวดูซิพุงใหญ่ไหม ขอดูหน่อยครับ ไม่ต้องเขินหรอกเราอ่ะ ไม่ต้องเขินเดี๋ยว ดีๆ ขอดูหน่อยนิดนึง นิดนึง นิดนึง ขอสองสาม เร็วเร็ว หนึ่ง หนึ่งสองสามเอ้ย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้ยขำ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  หนึ่งสองสาม ว้ายเห็นแล้ว เห็นแล้วพุงอ่ะใหญ่มากแฮมชีสกินไปกี่ชิ้น
สองสามชิ้น
มีสองชิ้น